สวัสดีครับมาพบกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มเขียนโปรแกรมอะไรเลยเนี่ยเราก็จะมา ดูนะครับว่าการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับแล้วเราจะเขียนไปทำไมนะครับ เพื่อให้เห็นประโยชน์ของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยผมขอเท้าความไปนู่นเลยนะครับตั้งแต่สมัยก่อนที่เราจะมีคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนที่เราจะมีคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ประดิษฐ์อุปกรณ์กันมาเยอะแยะนะครับเอามาอำนวยความสะดวกนะครับเช่น นะครับ ลูกคิดนะครับประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อใช้คิดเลขใช่ไหมครับเราประดิษฐ์ลูกคิดประดิษฐ์เครื่องคิดเลขนะครับ เราประดิษฐ์ปฏิทินนะครับ ประดิษฐ์นาฬิกานะฮะ ประดิษฐ์วิทยุขึ้นมาเพื่อใช้ฟังเพลงนะครับเป็นต้นนะจะเห็นว่าสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เนี่ยที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย มันมีความเฉพาะอยู่ถูกไหมครับเราไม่สามารถจะเอาวิทยุไป ดูเวลาได้นะครับไม่สามารถเอานาฬิกาไปคิดเลขได้นะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เนี่ย มันถูกโปรแกรมการทำงานนะครับมาในระดับที่มันเป็นฮาร์ดแวร์นะครับในระดับที่เราอยากให้มันทำอะไรนะครับเราก็เขียนให้มันทำแบบนั้นนะฮะกำหนดให้มันทำแบบนั้นแล้วก็ออกจากโรงงานเป็นแบบนั้นเลยนะฮะ เราเลยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานได้นะครับ เทียบกับสมัยนี้นะครับที่เรามันมีคอมพิวเตอร์นะครับเราจะเห็นว่าโปรแกรม ของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้นะครับหลากหลายนะครับคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องอาจจะเป็นเครื่องคิดเลขนะฮะอาจจะเป็น นาฬิกานะฮะอาจจะเป็นเครื่องเล่น MP3 เป็น ปฏิทินนะครับเป็นได้ทุกอย่างเลยนะครับแค่เราลงโปรแกรมใหม่ลงไปบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง ทำไมมันถึงทำได้นะครับทำไมคอมพิวเตอร์ถึงทำได้หลายอย่างล่ะทำไมอุปกรณ์วิทยุนาฬิกาสมัยก่อนมันทำไม่ได้นะครับสาเหตุก็เพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันโปรแกรมได้นะครับ โปรแกรมคืออะไรนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีคำสั่งพื้นฐานที่มันทำได้เนี่ยไม่กี่อย่างนะครับ คำสั่งพื้นฐานตัวอย่างก็เช่น การกำหนดค่าตัวแปรนะครับการ บวกการลบนะครับ การวนซ้ำการเช็คเงื่อนไขเป็นต้นนะครับก็เป็นคำสั่งพื้นฐานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็คือการนำคำสั่งพื้นฐานนะครับมาเรียงกันนะครับเรียงลำดับกันไปเรื่อยๆนะครับให้มันทำงานอย่างที่เราต้องการนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะอ่านคำสั่งนะครับที่มันเรียงลำดับกันอยู่แล้วก็ประมวลผลนะฮะตามที่เราเรียงลำดับไว้ก็จะทำงานตามที่เราต้องการนะครับถ้าเกิดเราอยากให้มันทำงานแบบอื่นนะครับเราก็เพียงแต่ เปลี่ยนโปรแกรมใหม่นะครับมันก็จะทำงานอย่างอื่นได้นะครับก็จะเห็นว่า ด้วยวิธีนี้นะครับเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องก็เลย ทำงานไปได้หลายอย่างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเราต้องการจะเขียนโปรแกรมนะครับให้ ปริ้นสูตรคูณออกมานะครับ จะทำได้ยังไงนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ เราต้องเอาคำสั่งพื้นฐานมาเรียงกันใช่ไหมครับ คำสั่งพื้นฐานคำสั่งที่ 1 ก็เช่น รับค่านะครับ รับค่าตัวแปรมาใส่ใน n นะครับ รับค่าตัวแปรจาก user มาว่าเขาต้องการพิมพ์สูตรคูณแม่อะไรนะครับ เอามาไว้ตัวแปร n นะครับ จากนั้นสูตรคูณเนี่ยเราจะพิมพ์ตั้งแต่ n คูณ1จนถึง n คูณ12 ถูกไหมครับ เราก็เอาว่า n คูณอะไรเนี่ยให้ไปเก็บใน i ก่อน โดยเราตั้งค่าเริ่มต้นให้ i เป็น1ถูกไหมครับ จากนั้นเราทำไงครับ เราก็เช็คว่า i ยังน้อยกว่า 12 อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังน้อยกว่า 12 อยู่นะฮะ เราก็แสดงค่า n คูณ i ออกไปทางหน้าจอนะฮะ แล้วก็บวก i ขึ้นอีก1นะครับ เห็นไหมครับ จาก 1 ก็กลายเป็น2นะครับ พอ i รอบต่อมาก็จะกลายจาก 2 เป็น 3 จาก 3 เป็น 4 ไปเรื่อยๆ สรุปแล้วโปรแกรมนี้นะครับ จากการที่เราเอาคำสั่งพื้นฐานมาเรียงต่อกันเนี่ย มันก็จะแสดง n คูณ1 n คูณ2ไปเรื่อยๆจนถึง n คูณ 12 ถูกไหมครับ แล้วพอ i เท่ากับ 12 แล้วทำไงครับ เราก็บอกให้มันจบการทำงานนะครับ เป็นต้นนะครับ ก็เห็นว่าเห็นไหมครับ จากการที่เราเอาคำสั่งง่ายๆนะครับ มาเรียงต่อกันไม่กี่คำสั่งเองนะครับ เราได้โปรแกรมสำหรับแสดงผลสูตรคูณออกมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาโปรแกรมเนี่ยมาเรียงต่อกันแบบอื่นนะครับ มันก็จะทำงานอย่างอื่นได้นะครับ ก็ในคอร์สนี้นะครับ เราจะมาเรียนคำสั่งนะครับ ว่ามันมีคำสั่งพื้นฐานนะอะไรให้ใช้บ้างนะครับ แล้วเราเขียนคำสั่งแล้วเนี่ย เรามีวิธีการยังไงนะครับ หลังจากเขียนคำสั่งเสร็จแล้วคอมพิวเตอร์ถึงจะอ่านรู้เรื่องนะครับ ก็ขอให้ติดตามกันในคลิปถัดๆไปนะครับ